สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องเรียนรู้พยัญชนะทอนางมณโฑถึงทอธงกันนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว สำหรับวันนี้ครูบีจะมาสอนพยัญชนะไทยทอนางมณโฑถึงทอธงกันนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆพูดตามครูบีค่ะ ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม เมื่อเด็กๆรู้จักพยัญชนะไทย ทอนางมณโฑถึงทอธงแล้วนะคะ คุณครูบีก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำกัน หน้าแรกให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพพยัญชนะ ทอนางมณโฑถึงดอเด็ก ไปหารูปภาพให้ตรงกันนะคะ เมื่อลากเส้นในหน้าที่1แล้ว ให้เด็กๆดูหน้าที่2ในส่วนของหน้าที่2ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพพยัญชนะตอเต่าถึงทอธง ไปหารูปภาพให้ตรงกันเช่นกันค่ะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ